เก่งประกอบการขาย ฉันคือ บัณฑิตพันธุ์ใหม่ ขอกราบสวัสดีท่านลูกเพจและก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของนุชในวันนี้กัน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ดิฉันนางสาวปรียานุช ฐานทนดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพจนุชี่ของเรานะคะ ก็มีความรู้นะคะเกร็ดความรู้นะคะ มาแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ นุชก็ขอเอ่อนำความรู้ดีๆนะคะ มาให้ทุกคนทุกๆคนนะคะ ได้รับชมกันไปชมกันเลยค่ะ ไป <laughs> แน่นอนนะคะว่าในยุคสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะคงกลัวกันใช่ไหมคะ การที่จะออกไปจากบ้านไปซื้อของแต่ละครั้งนะคะ ก็กลัวกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลัวนะคะว่าใครติดโควิดมาบ้างแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ก็มีโอ้ยโควิดตัวใหม่มาแล้วนะคะ ชื่อว่าอะไรนะโอมิครอนนะคะ ตอนนี้นะคะโอมิครอนนะคะ ก็แพร่กระจายมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นและก็กาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ นุ่นก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ระวังตัวกันไว้นะคะอุ๊ยน่ากลัวมากๆเลยค่ะ สายพันธุ์นี้แรงมากๆเลยนะคะ สถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ การขายของนะคะ เราจะขายยังไง ขายยังไงให้เก่ง ขายยังไงให้ออก ขายยังไงให้ขายได้ หรือว่าทำยังไงให้ไม่เจ๊งนะคะ นุชก็ขอแนะนำการขายของออนไลน์เลยนะคะ ในช่วงที่ผู้คนไม่มีโอกาสออกจากบ้าน ไม่สะดวกนักนะคะ รวมไปถึงการที่ห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าต่างๆนะคะ ถูกปิดตัวลงทำให้การบริการนั้นถูกปิดอีกไปพักใหญ่นะคะ ธุรกิจที่มาแรงอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือการขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ เพราะจากเดิมนะคะที่คนนิยมซื้อของออนไลน์กันอยู่แล้วนะคะ ก็จะสั่งซื้อผ่านออนไลน์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ของที่เหมาะสมกับการขายออนไลน์นะคะ ในขณะนี้ก็ไม่จำกัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ทำด้วยตัวเอง ของของชำร่วยหรือว่าของที่เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือเครื่องฟอกอากาศรวมไปถึงของที่ซื้อขายกันอย่างปกติ อย่างเช่นเสื้อผ้ากางเกงเครื่องประดับของใช้ในบ้าน หรือแม้แต่สิ่งของความบันเทิงนะคะ ระหว่างที่กักตัวอยู่นั่นเองค่ะ ในการขายขายของออนไลน์ได้อย่างง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณมีสินค้ากับช่องทางที่คุณลูกค้านะคะ จะเข้ามาสั่งซื้อสินค้าที่คุณโดยตรงนะคะ อาจจะเป็นทางโซเชียล Facebook ไลน์ Instagram นะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือทางเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นะคะ อย่างเช่น Lazada Shopee แล้วก็ TikTok นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ทำงานอยู่ที่เซเว่น โลตัส บิ๊กซีอยู่แล้วนะคะ อยากจะมีใจในการขายที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นอีกนะคะ นุชก็มี หก วิธีนะคะ ที่จะทำให้ท่านนะคะ เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นอีกนะคะ ค่ะ การอยู่ในอาชีพการขายนะคะ ย่อมทำให้ผู้ขายนะคะ มีแรงกดดันต่างๆนะคะทำให้พนักงานส่วนใหญ่นะคะ เกิดความเครียดขึ้นนะคะ หลายคนนะคะอาจเลิกอาชีพการขายไปเลยก็ได้นะคะ พนักงานขายที่ประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากจะมีรักในการรักการขายแล้วนะคะ ยังปฏิบัติตัวตามพื้นฐานการขายที่พนักงานควรปฏิบัติอย่างเป็นประจำอีกด้วยค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ต้องมองเป้าหมายการขายเป็นเรื่องท้าทายค่ะ การที่นักขายนะคะมีเป้าหมายการขายที่เป็นเรื่องท้าทายนะคะ ก็จะเกิดความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความพยายามค้นหาเทคนิคต่างๆนะคะ ในวิธีการขายต่างๆ ที่เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อพิชิตเป้าหมายการขายให้ได้นะคะ แต่ถ้านักขายนะคะ รู้สึกว่าเป้าหมายยอดขายของของของเขานะคะ เป็นเรื่องที่ยากนะคะ ไม่สามารถทำได้หรือว่าเกิดอาการท้อถอยนะคะ แล้วก็ยอมแพ้ไปล่วงหน้านะคะ อาจจะทำให้มีโอกาสไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องสู้นะคะ เราต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเราทำได้ทำได้ทำได้นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะสองนะคะ ค้นหาความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะคะ นักขายที่แท้จริงนะคะ จะต้องไม่เริ่มต้นการนำเสนอในทันทีนะคะ แต่จะต้องค้นหาความต้องการของลูกค้า โดยก่อนที่ลูกค้าจะตอบคำถามให้ถามคำถามหรือว่าพูดคุยนะคะ ในสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังจากสินค้านะคะ แล้วก็บริการจึงค่อยนำเสนอคุณค่าให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้านะคะ โอกาสในการขายก็จะสูงขึ้นมากนั่นเองค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะจะสนใจมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ พนักงานนะคะจะต้องพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าการพัฒนาตนเองนะคะ อยู่ตลอดเวลาเป็นความต้องการของลูกค้าอยู่ไม่จำกัดเลยค่ะ เพราะว่าพนักงานนะคะ ต้องไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำให้ยอดขายนะคะ ตามเป้าหมายประสบความสำเร็จตามเป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่พนักงานขายควรพัฒนามีดังนี้นะคะ ความรู้ในสินค้าบริการนะคะ แล้วก็เทคนิคการขาย การพูดการเจรจาอย่างคล่องแคล่ว การจูงใจให้กับลูกค้าให้เห็นค่าของผลิตภัณฑ์สินค้านั้นๆ แล้วก็การทำงานตามแผนงานที่ตรงและก็มีระเบียบนั่นเองค่ะข้อที่สี่นะคะ บริหารงานของตัวเองด้วย Sales Pipeline นะคะ นักขายทั่วไปนะคะ จะมุ่งเน้นที่ยอดขายเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ แต่ว่านักขายที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ความสำคัญตั้งแต่การเปิดขายเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดขายได้มากเท่าไหร่นะคะ ย่อมมีโอกาสในการปิดขายได้มากตามไปด้วยนะคะ Sales Pipeline นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าพนักงานขายคนใดนะคะดำเนินการ Sales Pipeline อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะสามารถเห็นอนาคตของการขายของตัวเองได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าข้อมูลใน Sales Pipeline นะคะ จะระบุให้เห็นว่า เรานะคะมีการโน้มน้าวในการปิดการขายได้เท่าไหร่นะคะ ในแต่ละช่วงเวลา วันนี้นักขายนะคะควรกำหนดเป้าหมายตั้งแต่การเปิดการขายควรทำกี่รายในในเดือนในในในต่อเดือนนะคะ แล้วก็การนำเสนอราคาสะสมควรมีมูลค่ากี่เท่าของเป้าหมายในการปิดการขายนะคะ การดำเนินการขายอาจจะมีใบเสนอราคานะคะ ที่เป็นโอกาสสูงก่อนก็ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ รักในงานบริการของตนเองค่ะ นักขายที่แท้จริงค่ะจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ซึ่งก็คือการขายนั่นเองค่ะ เพราะถ้าเรานะคะมีใจในการรักบริการนะคะ เราก็จะทำได้อย่างยาวนานแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่รักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าถ้าสำเร็จนะคะก็อาจจะไม่แน่นอนก็ได้ค่ะ อาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวนะคะ ไม่ยั่งยืน ดังนั้นนะคะถ้าหากเรานะคะเป็นนักขายที่แท้จริงนะคะ ควรมีคุณลักษณะที่รักในการขายของตัวเองนะคะ อย่างเช่น มองปัญหาที่เป็นโอกาสนะคะ ในการพัฒนาเห็นประโยชน์ของการขายที่ได้รับผลประโยชน์นะคะทำงานขายอย่างเต็มที่เท่าที่ศักยภาพศักยภาพของเรามีอยู่นะคะ ไม่ท้อถอยถึงแม้จะเจออุปสรรคต่างๆ ก็ตามนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หกนั่นเองค่ะ มีทัศนคติเชิงบวกต่องานของตัวเองค่ะ ทัศนคติของพนักงานนะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จของพนักงานขายได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าทัศนคติไม่ดีนะคะ เราก็แบบว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าอาจจะล้มเหลวในการเป็นผู้ขายที่ดีได้เลยนะคะ เพราะว่าทัศนทัศนคตินะคะ จะนำไปสู่การกระทำนะคะ ดังนั้นนะคะ พนักงานนะคะ ควรสร้างแล้วก็รักษาทัศนคติบวกของงานขายอยู่เสมอนะคะ โดยการคิดว่ามีความเป็นไปได้เสมอในการขายนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อาจไม่แน่นอนก็ตามนะคะ หลีกเลี่ยงการคิดลบนะคะ โดยหันมาใช้ความคิดในเชิงบวกแทนนั่นเองค่ะ นักขายที่แท้จริงนะคะ จะต้องมีบุคลิกภาพในหัวข้อดังกล่าวที่กล่าวมาทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าหากหมั่นพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะคะ นุชอยากจะบอกว่าคุณนะคะ มีคุณลักษณะเหล่านี้อยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้ไม่อาจสิทุกๆอย่างนะคะ ที่เราทำนะคะ ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจและก็รักในงานบริการเรานะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็มีแนวคิดดีๆนะคะ ที่จะทำให้พนักงานขายนะคะ เกิดประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ นุชก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ที่รักในการขายนะคะ เอาไปใช้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะนุกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นุกก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ใครที่เข้ามาชมคลิปนุชในวันนี้กันนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนุชวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย